สวัสดีครับ ใครใครก็เข้าครัวนะครับ วันนี้อาร์มจะมานำเสนอเมนูทานเล่นง่ายๆนะครับ กรอบๆแล้วก็ รสชาตินี่ออกแนวเป็น เค็มๆหน่อยๆนะฮะ ก็จะเป็นเมนูกุ้งทอดนะครับ ราดซอสไข่เค็มนะครับ ส่วนผสมน้อยมาก เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง ครับสำหรับส่วนผสมนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นกุ้งครับ กุ้งสดครับ แกะเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้อาร์มไว้หางนะครับ เพื่อความสวยงาม ตัวที่สองครับ แป้งมันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะคลุกกับตัวกุ้งเนาะ สำหรับซอสของเรานะครับ ก็มีซอสหอยนางรมครับ ไข่แดงเค็มครับ อันนี้เป็นไข่แดงเค็มดิบนะคุณผู้ชม แล้วก็กระเทียมสับครับ พริกไทยดำ หยาบๆโขลกหยาบๆนะฮะ แล้วก็ส่วนน้ำมันพืชเนี่ยใช้ประมาณเล็กน้อยนะครับ ก็เลยไม่ได้มาให้ดู <laughs> สำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับ โอเคครับ ตอนนี้อาร์มตั้งกระทะนะครับ อาร์มใส่น้ำมันมะกอกลงไปประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ ไม่เยอะมาก อ่า เพื่อความมันวาวของซอสเราด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ใส่กระเทียมครับผม เจียวให้กระเทียมเนี่ยมีกลิ่นหอมนิดนึงนะครับ โอเค อ่า ใช้ไฟกลางนะครับ ไม่ต้องให้ไฟแรงมาก อืม พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับ ก็ใส่ไข่แดงเค็มลงไปเลย ผัดให้ไข่แดงเค็มสุกนะครับ ขอลดไฟลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วย ซอสหอยนางรมครับ หอมมาก แล้วก็ตามด้วย พริกไทยนะครับ โอเค อามว่าต้องเติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อเราจะได้ราดบนตัวกุ้งได้ เดี๋ยวอามขอเติมน้ำนิดนึง ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ โอเค เพิ่มไฟได้เลย โอเค ตอนนี้ไข่แดงของเราสุกดีแล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราพักให้ซอสของเราเนี่ยเย็นตัวลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทอดกุ้งกันนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทอดกุ้งกันแล้วนะครับตอนนี้อาร์มวอร์มน้ำมันให้ร้อนแล้วนะครับเตรียมกุ้งนะครับแล้วก็แป้งมันนะครับคุณผู้ชม โอเคเราก็จะทยอยนะครับใส่แป้งมันลงไป แล้วก็เคล้าครับ เพราะว่าตัวกุ้งเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ใช่ไหมฮะ ถ้าเราไม่เคล้าแป้งสักนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็น แล้วก็จะทำให้ตัวกุ้งเนี่ยมันนุ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับใส่แป้งไปหน่อย อ้าว ร้อนหรือยังโอเค มือแทบไหม้ <laughs> ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทยอยนะครับ ใส่กุ้งลงไปนะครับ อืม ชุบ ชุบ ทีเดียวเลยนะครับไม่เยอะมาก ขอใช้ตะเกียบแล้วกัน กุ้งสุกง่ายนะครับทอดแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราให้กุ้งมันใสขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ โอเคครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้เราจะทานนะครับกุ้งทอดราดซอสไข่เค็มนะครับกับสลัดผักนะครับอาร์มก็จัดให้เป็นแบบกระทงน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะ เราก็จะทยอยนำกุ้งที่ทอดไว้นะครับใส่ลงไปนะครับ เริ่มเลย กระทงละหนึ่งตัวเนาะ ถ้าบ้านไหนกุ้งตัวใหญ่ก็อาจจะเต็มกระทงนะฮะ ตัวเล็กก็อาจจะเป็นสองตัวก็ได้แล้วแต่เลย อ่ะแล้วก็เรามีตัวมะเขือเทศนะครับราชินีน่ารักน่ารักแบบนี้ เพิ่มลงไป บางทีแบบซอสอาจจะแบบว่าเข้มข้นไปก็มีมะเขือเทศช่วย นะครับ ให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น จึ๊บ งามไหม อันนี้ตกไปหน่อย โอเคแล้วก็เรามีผักชีนะครับ เสียบตรงข้างหลังกุ้งนิดนิดนึง ดูเป็นปีก ตรงเป็นแผงเขา นะครับ อ่า สวยงามสวยงาม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็จะเป็น ซอสไข่เค็มของเรานะครับ ก็ ทิ้งให้เขาเย็นนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะราดลงไปบนตัวกุ้ง แบบนี้ เหมือนเป็นน้ำสลัดได้เลยนะครับ ซอสไข่เค็มของเรา อืม สีตัดกันสวยงามมาก สุดท้ายละ อีกนิดนึงนะครับ โอเค สวยงามมากคุณผู้ชม น่าทานจริงเลย ต้องบอกว่าน่าทานจุงเบยหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูกุ้งทอดราดซอสไข่เค็มนะครับ ก็เป็นอาหารว่างที่สามารถทำทานที่บ้านได้นะครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็สามารถทำได้เนาะ โอเค วันนี้นะครับ ก็อัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ FoodTravel ดอท ที วี นะครับ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี วันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย